เป็นไงมาไงกันวะเนี่ยกูหลับแป๊บเดียวตื่นมานี่จะจะซื้อเฉย นี่คูโบะนะไม่ใช่คูโบต้าที่จะมีเงินดาวน์แล้วจะออกมาได้เลยอะคือไฟแนนซ์เขาไม่ได้อนุมัติเร็วขนาดนั้นนะค่าตัวระดับนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นตัวแทนซาร่าอันนี้ไม่แปลกครับแต่ฟังดูรวมๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเวอร์ไปล่าสุดครับมีรายงานมาว่า Liverpoolพร้อมที่จะควักค่าตัวจ่ายให้คูโบะเป็นจำนวนมากถึงหกสิบห้าล้านยูโรฟังไม่ผิดครับหกสิบห้าล้านยูโรกับคูโบะนะครับซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นเล่นกับเรอัลโซเซดาดอยู่ตอนนี้ซึ่งถ้าเทียบกับฟอร์มและอายุที่คูโบะเล่นเนี่ยมันก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับสำหรับค่าตัวแต่ไอ้ค่าเหนื่อยนี่แหละที่โอ้โหคือตามรายงานครับเขาบอกว่า Liverpool เนี่ยจะให้ค่าเหนื่อยเนี่ย สิบสี่จุดหก ล้านยูโรต่อปีนะครับหรือถ้าตีเป็นสัปดาห์เนี่ย สองแสนแปดหมื่น ครับ สองแสนแปดหมื่น นี่ไม่น้อยเลยนะเว้ยคือโอ้โหคือค่อนข้างเยอะเลยด้วยสำหรับค่าเหนื่อยในพรีเมียร์ลีกอะซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่จะดึงคูโบะมาครับเพราะว่าซาร่าเนี่ยเหลือสัญญากับ Liverpool อีกปีหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งอ่าเรื่องอนาคตเนี่ยคือทางซาร่าเขาก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าจะต่อสัญญากับทาง Liverpool นะครับซึ่งเอาหลักเขาก็เลยจะดึงคูโบะนี่แหละมาเป็นตัวตายตัวแทนนะพูดง่ายๆซึ่งสื่อที่รายงานเรื่องทั้งหมดนี้ครับก็คือสื่อจากประเทศญี่ปุ่นอย่างสปอนิชินะครับยังไงก็เชื่อหูไว้หูแล้วกันเพราะว่าสื่อในประเทศอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยสื่อเจ้าดังๆอะไรเขายังไม่ออกมานะครับซึ่งในข้อดีนอกจากฟอร์มครับคือ Liverpool เนี่ยเขามีสถิติสถิติหนึ่งครับคือเมื่อมีนักเตะเอเชียย้ายเข้ามาในทีมเนี่ย Liverpool ตอนนี้ครับเคยมีนักเตะที่เป็นเอเชียย้ายเข้ามาสองคนครับคือคนแรกเนี่ยคือคาโอรุไม่ใช่คาโอรุมิโตมะทาคุมิมินามิโนะครับพอย้ายมาปุ๊บ Liverpool ก็แชมป์ปั๊บเลยครับพอต่อมาก็เอนโดย้ายมาครับพอเอนโดย้ายมา Liverpool ก็มีแชมป์อีกนั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติคูโบะย้ายมา Liverpool อาจจะมีแชมป์ก็ได้ซึ่งตัวคูโบะเองเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์เยอะมากเลยนะครับคือเขาเจอจารัดมานานแล้วตั้งแต่อายุน้อยคือตอนนี้เขาอายุยี่สิบสามใช่ไหมซึ่งย้อนไปสามประมาณ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยผมก็เคยทำข่าวของเขาเหมือนกันด้วยตอนนั้นอ่าบอลโอลิมปิกนะครับตอนนั้นเนี่ยข่าวผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับฟอร์มหรอกครับผมทำว่าหน้าเขาเหมือนพี่บี้บี้เดอะสกา <laughs> อันนี้ขอโทษด้วยนะครับแต่โอ้โหตอนตอนนั้นเหมือนจริงนะก็ไงมาเราดูครับว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดขึ้น Liverpool จะได้อาถรรพ์แชมป์จากนักเตะเอเชียหรือเปล่ายังไงรอดู